สวัสดีครับ ผมนักเรียนนายสิบรัฐพงษ์เนธวรอยากบอกแม่ว่ารักและคิดถึงมากครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนักเรียนนายสิบนรพันธ์ศรีชัย เป็นไงแม่คิดถึงทหารคนนี้ปะ ผมคิดถึงแม่นะเดี๋ยวกลับไปเจอกัน
ผมนักเรียนนายสิบนริศกรวัฒนามอยากบอกทุกคนว่าคิดถึงทุกคนมากครับอีกไม่กี่วันก็จะได้กลับบ้านแล้วอดทนหน่อยนะ
ผมนักเรียนนายสิบนรเบศมโนธรเป็นผู้ช่วยสิบเวร สบายดีคิดถึงแม่มากครับ คิดถึงทุกคนครับ
สวัสดีครับผมนักเรียนนายสิบนพงษ์มาบางแสงอยากบอกทางบ้านว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับผมอยู่ทางนี้ผมสบายดีให้ทางบ้านดูแลตัวเองด้วยครับ
สวัสดีครับผมนิกรนักเรียนนายสิบนิกรกันนวม ผมมาอยู่นี่ผมเหนื่อยผม ง่วงผมหิวมากครับแต่ผมก็จะทนเพื่อพ่อแม่นะครับ
สวัสดีครับผมนักเรียนนายสิบนิกรเสนาเทียนอยากบอกพ่อแม่ว่าคิดถึงมากและอีกไม่นานคงจะเจอกัน สู้เพื่อพ่อแม่ครับ
ผมอยากบอกทุกคนว่า ชีวิตเพื่อชาติไม่ต้องคิดอะไรมากพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วครับ
สวัสดีครับผมนักเรียนนายสิบปัจจุบันวัตุเทพ มาไหวดีไหม ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง รักทุกคนมากคิดถึงมาก แล้วเราบ้านไหมฮะ รักนะจุ๊บ ครับ
ผมนักเรียนนายสิบประวิตรแก้วประเสริฐอยากบอกทางบ้านว่าไม่ต้องเป็นห่วงคิดถึงทุกคนสบายดีครับ
สวัสดีครับแม่คิดถึงแม่มากเลยครับ อยู่ทางนี้เป็น สบายดีครับ อยากกินเราก็ไม่ได้กินหรอกกลับไปบ่ายกินครับ รักแม่ครับ
ผมนักเรียนนายสิบปรีชาปุราชิโกผมอยากบอกว่าผม รักแม่ครับ
ผมนักเรียนนายสิบเปียพงษ์เจริญลีคิดถึงพ่อแม่มากครับ คิดถึงออยด้วย
กับผมนักเรียนนายสิบพนมคำน้อย ดีใจมากที่มีโอกาสได้มารับการฝึกศึกษาที่โรงเรียนนายสิบทหารบก อยากให้รู้ว่าคิดถึงมากครับ
ผมนักเรียนนายสิบปฏิภาณภาษาพ่อครับแม่ครับผมอยู่นี่สบายดีไม่ต้องเป็นห่วงส่วนที่แม่ส่งจดหมายมาถามผมถูกแฟนทิ้งนะครับไม่ได้ถูกยิงตายดูแลสุขภาพด้วยครับเดี๋ยวผมจะกลับไปหาแม่ครับรักแม่ครับ
ครับผมนักเรียนนายสิบปฏิยนคิดถึงพ่อคิดถึงแม่มานะครับแต่จะรอเธอจนวันสุดท้ายครับ
ผมนักเรียนนายสิบปีพงศ์คำนีคิดถึงพ่อคิดถึงแม่มากครับ ชีวิตมีวันพรุ่งนี้เสมอครับ
ผมนักเรียนนายสิบไหทอง คิดถึงพ่อแม่มากครับ
ผมนักเรียนนายสิบพงศกรเพียมหอม ก็คิดถึงทุกคนครับ ยังไหวสู้เพื่อแม่ครับ
เรียนในสิบผมกาทอง อยากจะบอกพ่อแม่ว่าผมคิดถึงมากครับ จะสู้เพื่อแม่กลับไปจะกราบเท้าแม่ครับ คิดถึงทุกคนครับ
ผมนักเรียนในสิบพงษ์ใจขานอยากบอกพ่อแม่ว่าคิดถึงมากครับ อีกไม่นานเกินรอเดี๋ยว จะนำความสำเร็จไปหาครับ
ผมนักเรียนนายสิบโรงเรียนปิลออยู่ที่นี่สบายดี วันปีเหมือนเดิม
กับผมนักเรียนนายสิบพงศิริอันตาพ่อแม่ครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมสบายดี อาหารทางนี้อร่อยมาก คนทางบ้านเป็นไงบ้าง สวัสดีครับ ผมนักเรียนนายสิบพรแซมจรามผมดีใจครับที่ผมสามารถมาอยู่ณจุดนี้ได้ ที่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจได้ครับ ผมรักพ่อแม่ครับ
ปิยะเจริญทรัพย์ ถึงพ่อแม่มาครับ
ผมนักเรียนนายสิบชัยนุขาวอีกไม่นานจะได้กลับบ้านนะครับเจอกันทุกคนบ๊ายบาย
ผมนักเรียนนายสิบเอกแซมเขียวสำหรับผมก็คิดถึงพ่อแม่ครับ อยู่ทางนี้สบายดีพ่อแม่ไม่ต้องห่วงครับ ผมครับ
ครับกับผมนักเรียนนายสิบเอกพลใจสอน อยู่ร้อยอินทรีย์ครับ คิดถึงพ่อแม่ครับ และรักโบเสมอครับ ครับ
ผมนักเรียนนายสิบเอกพลสุวรรณรอดอยากบอกว่าคิดถึงพ่อแม่ทุกคนที่รอคอยผมนะครับ สู้ๆครับ
สวัสดีครับ ผมนักเรียนในสิบเอกราชวรรณประเคนนะครับ ที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นความหวังของพ่อแม่นะครับ แล้วคิดถึงพ่อแม่มากๆคิดถึงครอบครัว ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ สู้ตายครับ
ผมนักเรียนนายสิบเรืองเทพ อยากบอกว่าทางบ้านไม่ต้องเป็นห่วงครับ อยู่ทางนี้สบายดีครับ
นักเรียนในสิบกิวาสาลีโท ผมยังเป็นคนที่รักก้อยหมดใจครับ
ไม่มีอะไรที่เรียนในสิบสายชลตัดทำไม่ได้ ไม่ไหว ไม่ทัน รักพ่อแม่ครับ
ผมนักเรียนในสิบสุวพลวัตัน ผมอยู่ที่นี่ ผมสบายดีพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ผมนักเรียนนายสิบวิรชัยศรีแพรมูล ภูมิใจมากครับที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ต่อไปอีก1 ปี ผมจะเป็นนายสิบ ที่ดี